กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยครับ วันนี้คุณอยู่กับผม NongNewz กันอีกเช่นเคย เนื่องจากตอนนี้ทางเกมได้มีประกาศเข้ามาใหม่นะครับ โดยเป็นการอัปเดต patch ในวันพุธที่ 4 นะครับธันวาคม โดยมีการเพิ่มระบบ Energy เข้ามาเพื่อยกระดับการลงดัน โดยจะมีของรางวัลเพิ่มขึ้น 40% นะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะ เดี๋ยวนิวจะมาสรุปแล้วก็อธิบายคร่าวๆให้เพื่อนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ก็คือระบบ Energy เนี่ยจะช่วยให้ เพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าจำกัดการเข้าลงดันของเรานะครับ หมายความว่ายังไง เช่นเพื่อนๆเลเวล 1ถึง19 อย่างเงี้ย maximum ของเพื่อนๆ ก็คือจะมีแค่ 10 Energy นะครับ ถ้าเป็นเลเวล 20 ถึงเลเวล 39 ก็เป็น 15 Energy เนาะต่อวัน แล้วก็สุดท้ายก็คือเวล 40 ขึ้นไปจะได้รับ 20 Energy นะครับต่อวัน ก็นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆน่ะจะสามารถลงดันได้แค่จำนวนเท่านี้เท่านั้น แต่เดี๋ยวผมจะมันมีวิธีในการเพิ่ม Energy อยู่ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีเอาแหละ ทีนี้ พอมีการเพิ่ม Energy แล้ว เอ้ย พี่แบบนี้มันก็ลงดันได้แค่ 20 ครั้งต่อวันอย่างนี้เหรอ แล้วมันมีอะไรรางวัลอะไรเพิ่มขึ้นมาไหมมีครับ อย่างทีเนี้ยทางเกมเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเขาเพิ่มกับการเขาเรียกว่ายังไงนะ รับเซนมากกว่าเดิมนะ โดยเนี่ย ก็จะเป็นแบ่งเป็นตามนี้นะครับ จากเดิมเนาะเราลงได้ประมาณกี่รอบอย่าง hotel ลงได้ 15 รอบได้เงินประมาณ 798,000 ได้ไหมอันนี้เราก็จะแบบใหม่ก็จะเพิ่มได้อีกต้อง140,000เนี่ย ประมาณนี้เนาะ Grave Hotel เดี๋ยว ดูตามภาพนี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพง่ายเนี่ยให้นี่ไง นี่เดิมได้เท่าไหร่ได้นี่ส่วนต่างนะเราเพิ่มขึ้นมา อย่าง hotel เนี่ยอันเนี้ย เราขาดทุนนะเพื่อนๆเราขาดทุนนะแต่จากเดิมอ่ะเราได้เกือบ800,000นะตอนนี้เราได้แค่460,000ฮาเลมก็ได้ก็โดนลดลงมาเหมือนกันครับลดลงมา 40,000 เฮดโรดได้กำไรมา 40,000ครับเทมโปได้กำไรมา 20,000 ซับเวย์ได้กำไรมา 100,000 เนาะ12 รอบต่อชั่วโมงอันนี้โอ้ยถือว่าน่าสนใจนะ 100,000 เดิมทีเราได้ 700,000 นี่เราได้มา 800,000 นี่อันนี้ถือว่าเห็นผลเยอะสุดนะบัตร Subway ก็น่าจะประมาณ ใบเท่าไหร่ 0.8 ป่ะน่าสนใจนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะแล้วก็บัตร Grave 1 Grave 1ก็ได้กำไรมา 200,000 โอ้เยอะนะ 30% แล้วก็ Grave 2 Grave 2ได้กำไรมา เท่าไหร่ 201,000 Grave 3ได้กำไรมา 200,000 และ Grave 4ได้กำไรเพิ่มขึ้นมา 300,000 เนี่ยเพื่อนๆลองแคปรูปนี้นะหยุดคลิปผมแล้วก็ แคปรูปนี้ไปอันนี้ผมต้องขอบคุณเจ้าของรูปด้วยนะครับเจ้าของภาพเป็นคุณต้องขอขอบคุณคุณธยวัฒน์ด้วยนะครับ นี่ครับ ขอขอบคุณด้วยสำหรับเครดิตรูปเนาะเขาก็อุตส่าห์จริงๆเขาทำลงในกลุ่มนะแต่ว่าเขาก็ส่งให้ผมใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นตัวนี้ นะครับโอเค แล้วทีนี้มาเข้าเรื่องที่ว่า เฮ้ย พี่มันลงจำกัดได้ 20 รอบ แล้วทีเนี้ยเราจะได้รับพลัง Energy เพิ่มขึ้นยังไง มานี่ครับ ทางเกมไม่ได้นิ่งนอนใจนะ นี่ วิธีการรับค่าพลัง Energy นะครับ ก็จะมีตามนี้เลย ลง Hunter 5วันละ 5 รอบเนาะเล่นจนจบด่าน เล่นจนจบด่านก็คือหมายความว่าเราฆ่าบอสอะก็จะได้รับ 1 ครั้งสมมติว่าเราฆ่าบอสได้ 1 ตัว เราก็จะได้รับ 4 Energy มัน maximum ที่ 5 ครั้งต่อวันใช่ป่ะ มันก็จะเท่ากับว่าเราได้ 20 Energy นิวลองยกตัวอย่างอย่างเช่นเพื่อนๆลงไอ้อะไรนะไอ้ Hunter Park อ่ะมันใช้เวลาไม่ถึงนาทีหรอกเพื่อนก็ไปลองดูก็สรุปเฉลี่ยแล้วประมาณยอมเสียเวลาประมาณ 5 นาที เพื่อได้ลงดันอีก 20 รอบนะครับสำหรับตัวหลัก อ๋อแล้วก็ PVP ได้อีก 4 การขุดนะครับทุกๆ 10 นาที วงเล็บว่าใช้เป็นเจ้าตัวสว่านนะแล้วก็ไม่รวมไอตัวสว่าน 10 นาทีด้วยนะ ไอเบ็ดด้วยนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อกดตีบวกฟาร์ม เวอร์ตีบวก 1 ครั้งได้ 4 โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แสดงว่าจะทำให้ใบบวกราคาขึ้นนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่น พวกวิญญาณอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีค่ามีราคาขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีตีใบบวกตีบวก skill นะครับ1ครั้งได้1 energy นะครับ ผสมแก้วนะครับ4ตีบวก 1 ครั้งได้ 4 energy นะครับ แล้วก็ slot machine ก็คือโยกตู้นะครับ ทุกๆการโยก 50 ครั้งจะได้รับ 4 energy นะครับ แล้วก็มีการผสมกับไอแว่น K นะครับผม ผสมสำเร็จนะครับ ได้รับ 20 ผสมไม่สำเร็จได้รับ 4 นะครับ แล้วก็ยังมีการอะไรอะโคลน 4 ครั้งต่อการโคลนได้ 1 ครั้ง โอ้โห มันจะเผา M กันรัวๆเลยไง แล้วก็ Deco Machine นะครับ ก็คือการโยกตู้เนาะ โยกตู้ regen เอ้ย แต่คุ้มไหมอะ ดูทรงไม่ค่อยน่าคุ้มเท่าไหร่นะ เสียเงินเยอะอะ เออ ก็ที่นิวแนะนำนะครับ trick ในการ เก็บ Energy เนาะ ก็เป็นการลง Hunting นะครับ เออ ใช่ใช่ใช่เป็นการลง Hunting นะครับ 20 แล้วก็เป็นการ ยกตู้ผสมแก้วบวก skill นะครับ แล้วก็ตีบวกก็ได้แหละมั้ง ตีบวกมันก็พอได้แหละ ถ้าเพื่อนๆใช้ใบแบบใบถูกๆอ่ะ ตีพวก cat high อะไรเงี้ย พอตีได้บวก2บวก3เงี้ย เราก็เอามาย่อยอย่างเงี้ย เพื่อนๆครับนี่ว่ามันจะดูไม่แบบมันได้ประโยชน์ด้วย เราได้กำไรได้ไปต่อด้วยเนาะ โอเค ทีนี้คำถามต่อไป Energy เนี่ย20 20เนี่ย20 แต้ม 20 คะแนนเนี่ย มันจะถูกรีทุกๆวันไหน reset ทุกๆตีสี่นะครับ ตีสี่ ของวันถัดไปเนาะ ยกตัวอย่างเช่นตีสามเก้าตีสามห้าสิบเนี่ย เพื่อนๆตีสามห้าเก้าเพื่อนๆ Energy เหลือศูนย์พอตีสี่ปุ๊บเพื่อนๆจะ Energy เป็น 20 หน่วยเต็มไปเลยนะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ ตัวนี้ก็สามารถสอบถามนิวไว้ได้อาจจะคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวนิวมาช่วยตอบให้ แต่นิวว่าดีเลยนะ ดีเลยนะ patch นี้ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของนิวด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ กำลังจะโดด หรือกำลังจะเลิกฟาร์ม หรือกำลังจะเลิกรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ลองหันกลับมาดูใหม่ก่อนนะ มันยังเล่นได้เด้อก็ลากันไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกัน bye.